มื้อนี้ พอดีตื่นขึ้นมาก็เลยแพ็คของขึ้นเรือก็เลยพากันเดินหน้ามีความสุขกันเด้อค่ะเด้อ ขอให้มีลูกๆเป็นเด็กดีเว้า ง่ายเชื่อฟังอีกบ่ไกล บ่เกินครึ่งชั่วโมงก็สิได้เข้าฮอดท่าจอดแล้วแต่ว่าหั้นฝนตก ฝน ต้องมาอาศัยว่า ชวนหมู่ชวนพี่ชวนน้องมาเป็นหมู่กันนี่แหละจ้ะ เว้ากันไปนัวหัวม่วนเนาะ เครื่องบอกว่า คันอย่าไปอยากอายเด้อการไลฟ์น่ะให้เขาไปไลฟ์โลดเพราะว่าเวลามันขึ้นเราได้เวลาจากตรงนั้นว่าซั่น กะมา มันเข้าแนวใดพี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อจะบอกให้ <laughs> เอาแล้วจ้ะ ไปทำงานคือเก่าเลยจ้ะ ใกล้แล้ววันจันทร์นี่ก็เริ่มทำงานก็สิห่างหายจาก การลงคลิปอยู่ดอกเบิ่งท่าทางมาเว้ากันเนาะคันพิมพ์ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่า ตัวสิพิมพ์ได้เนาะค่ะแต่ละคอมเมนต์น่ะมันก็ใช้เวลาเนาะสู้เราเว้ากันบ่ได้เนาะมันม่วนไปแล้ว จ้า จ้านี่หมายถึงหยังหนูสิเข้าบ่ลูก กันจะ เอามาโดนเติบแล้วดิเนาะ มีผู้ใหม่ๆเข้ามาเบิ่งนำบ่นี่อ่ะ เฮ็ดบ่ได้แม่น้องเล็ก ส่งคำขอไปแล้วแม่ สวัสดีจ้าทุกๆคน มาลองไลฟ์อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้าจังใดกะ จังสี่ก่อนเนาะจ้าเนาะเพราะว่า สิได้เข้าฮอดท่าจอดเรือแล้วมันสิเป็นอีลุงลางเที่ยมันก็เป็นติดอยู่นิดๆน่ะคิดบ่ออก อันท่านออฟได้คุยก็คือดีอยู่จ้ะคันนั้น ดี ใครก็ช่วงโควิดอยู่เนาะ ดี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 โอ้ยดีดีเขามาคุยกันหน้าจั่งซี้นะแม่สิได้มีแนวเว้าเฮาได้นาทีขึ้นอีหลีแหมจ้ะ ก็เลยแบบว่าอยากบอกพี่น้องคนพี่น้องเฮาเนี่ย พี่น้องเฮาเนี่ยอ๋อ สุกัญญาบุญส่ง <laughs> เห็นบ่น่าลืมชื่อมันใหม่อีหลีพี่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ มันคือเชิญเขาบ่ได้ว่าเชิญแบบใดเนาะ อยากกินอยู่ ผู้ใดก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้าแต่ว่าบ่ต้องไกลเนาะ ขอบใจหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะเด้อ กี่โมงแล้ว ตอนนี้9:30น้องเล็ก9 โมงเช้า9:30กลับไปท่าสิกลับไปท่าจอดจ้ะอ๋อลูกบ่ว่าง อ๋อลูกบ่ว่าง ลูกบ่ว่างเขาโทรมาไหว้กะ มีความเทิงเรือค่ะอยู่ฮอลแลนด์เด้อค่ะเด้อนั่งอยู่เทิงเรือตอนนี้ ฝนตกนะคะข้างนอกนี่ฝนตกมืดค่ะจ้าจังใดกะ จังสี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า สิได้เข้าฮอดท่าจอดเรือแล้วมันสิเป็นอีลุง <laughs> ต้องเรียนรู้อีกอยู่ เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งอีกอยู่ว่าเขาเจ้า สอนวิธีการเชิญเข้ากล่องอหย่างจังสี่สิเป็นสิเฮ็ดแนวใดแต่อีหยังก็ล่ะฉลองวันแม่บ่เจ้ ว่าไปฉลองวันแม่กับลูกๆปี ลูกๆก็ที่แล้วนะแค่บ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ พอเศร้าไล่แล้ว ลงไล่แล้วนะ ยอดนาทีมันขึ้นอีหลีได้จ้ะจักสิไปถ่ายอีหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งแล้วล่ะ ก็สิลงแน่บ่ลงแน่ แต่ก็อย่าลืมกันเด้อจ้ะเด้อค่ะออกมาไล่เด้อจ้ะ เพิ่นบอกว่าแต่ว่าเจ้าของก็เลยลองเบิ่งเพราะว่าลองเบิ่ง งวดที่แล้วเนาะจ้ะครั้ง แต่บ่หนวกหูอ๋อจ้าจ้าจ้า บ่หนวกหูเนาะใครกลับมาเที่ยวน้อง คิดฮอดฮอลแลนด์ก็กลับมาเที่ยวแต่บ่ได้กลับมาหลายปีแล้วบ่แม่นติ กลับมาเที่ยวกัน ก็อยาก เขาไปสนับสนุนกันเด้อจ้ะเด้อ เขาไปเบิ่งกันเบิ่งไปคอมเมนต์หน่อย เชิญ <laughs> แต่อย่าขัว จ้าฝนตกแม่ ฝนตกได้เวลาขึ้นดีอีหลีเด้อจ้ะ เพราะว่าได้ยินแต่เพิ่นบอกเนาะได้ยินแต่เพิ่นว่าก็เลยแบบว่าลองเบิ่ง พอหลังจากลงไลฟ์นะคันลองเองเฮาสิเห็นผล ตอนนี้นอนอยู่บ้าน <laughs> นอนอยู่บ้านบ่ได้ออกไป ยึดติดกับอัน หลังคาเลยมันเลยยินเสียงแห้ง เสียงฝนแห้งบ่จ้ะหนวกหูบ่ <laughs> เขาเว้า เขาหัดเป็นอัน ครีเอเตอร์คือเพิ่นเอิ้นว่าติที่เพิ่มผู้คนเข้าร่วม บุคคลนี้ไม่สามารถเข้าร่วมเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคว่าซั่น มันกดดีจ้าหวัดดีจ้าน้องน้องสาว หนูสิเข้ากล้องนำพี่บ่ สิเข้ามานำพี่บ่น้องแม่นอยู่จ้าพี่เห็นแต่หน้าพี่พี่เชิญขึ้นแล้วมันคือน้องเล็กคือเข้าบ่ได้ พี่เฮ็ดบ่ทันเป็น มืดฟ้ามัวดิน ต้องเปิดสาธารณะ ที่เปิดสาธารณะอยู่ที่หนองเล็ก เนาะ เฮ็ดอีหยังกิน ฉลองวันแม่กับลูกๆ นี่แหละเนาะ ต้องไปเรียนรู้อีกเยอะค่ะ เพราะว่านี่ก็แค่เป็นครั้งที่สองที่กล้าออกมาไลฟ์สดเนาะ จะลองมาไลฟ์เบิ่งได้จากคันผู้ใดเฮ็ดคลิปเร็ว เฮาได้เวลาขึ้นเร็วขึ้นจริงๆจะคือว่ามันไปขัดข้องตรงใด เสียงอันถามในจ้าเสียงหนวกหูบ่เสียงหนวกหูเสียงเรือบ่เสียงเครื่องเรือบ่ ให้ออกมาไล่ลองเบิ่ง แต่ยายก็ยังบ่อยากอายเด้อจ้ะเด้อนี่เป็นคุณยายคือกันเด้อจ้ะยังบ่อยากอายลองมานั่น เฮาก็แค่ไปฟังเขาเจ้าเว้ามาแล้วก็เอามาศึกษาเอานะจ๊ะในการเฮ็ดเนาะศึกษาด้วยตัวเองมั่ง ฟังผู้ สีอารามเข้ามาสวัสดีจ้าเพื่อนสาว เขามาฟังเฮาเว้าว่าบาปได้เนี่ย จังใดสิเฮ็ดสิได้คุยได้จากันเนาะบ่เห็นมีผู้ใดเขามาคุยเรื่องเฮ็ดเรียวเลยเนาะ จ้ะเนาะ เอาเข้าด้วยเอาพี่ก็เชิญไปแล้ว หนูกดเข้ามาบ่ กี่โมงแล้ว ตอนนี้9:30น้องเล็ก9 โมงเช้า9:30 <laughs> ต้องเรียนรู้อีกอยู่ เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งอีกอยู่ว่าเขาเจ้า สอนวิธีการเชิญเข้ากล่องอหย่างจังซี่สิเป็นสิเฮ็ดแนวใดที่ของเฮาเนาะจ้ะ สะสมเวลาเพราะว่านาทีเขาเจ้า สิบ่แม่น คันจำบ่ผิดพุ่นต้อง60,000 นาทีพุ่น เฮ็ด <laughs> เฮาเว้า เฮาหัดเป็นอัน ครีเอเตอร์คือเพิ่นเอิ้นว่าติ ได้ลองเฮ็ดคลิปเรียวนำเขาเจ้าบ่เพิ่นก็คือจังกำลังฮิตกำลังฮอตแท้เดียวนี่ มันคือเข้าบ่ได้เนาะเชิญเข้ากล้อง อีหัวกำลังสิอันนั่น สิเข้ากล้องบ่น้องเล็กกำลังรับชม วัดเป็นจั่งใดน้องเล็กสบายดีบ่ น้องวิดีโอด้วยกับคุณอ๋อหนูจะเข้าบ่ลูกเอาแน่ เอาคือออก5 นาทีเฮาน่ะมันเด้งขึ้นจริงๆจ้ะ มันได้ผลอีหลีคันผู้ใดแบบว่าสิเอามาจริงจังทางนี้ก็ ลองเบิ่งได้จ้ะลองว่ามันไปขัดข้องตรงใด เสียงอันถามได้จ้ะเสียงหนวกหูบ่เสียงหนวกหูเสียงเรือบ่เสียงเครื่องเรือบ่เชิญแบบใดวะ <laughs> พี่เฮ็ดบ่ทันเป็นหนูเข้าแม่นบ่เดี๋ยวพี่สิเชิญแป๊บนึง ดวงมณีเข้าไปประสดใช่ไหม เพราะว่านี่ก็เพิ่งเฮ็ดคือกันจ้ะ ผู้ติดตามก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสดอกพอดีก็ไคแหน่มาเฮ็ดที่หมู่เขามาทักทายบ่ซั่นเด้ น้องเล็กได้เฮ็ดคลิปเรียวนำเพิ่นบ่ เอามันก็เป็นจั่งซั้น เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เพราะว่าอันเฮาก็บ่สามารถสิมาบอกมาสอนผู้ใดได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีความรู้คือกันหลายค่ะ จ้า บ่พาออกไปฉลองวันแม่ บ่ได้ไปกินของแซ่บๆ บ่ เขาบ่พามาไปกินของแซ่บๆ บ่ วันแม่น่ะ นั่นผู้นี้ เฮาก็จับผู้นั้นผู้นี้มาเว้ามาฟังว่า มาเบิ่งว่า เออ มันเป็นคือความเพิ่นเว้าบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เทิงเรือค่ะ อยู่ฮอลแลนด์เด้อค่ะเด้อ นั่งอยู่เทิงเรือตอนนี้ ฝนตกนะคะ ข้างนอกนี่ฝนตกมืดค่ะ อ๋อ สุกัญญา บุญส่ง <laughs> เห็นบ่น่าลืมชื่อ